ขอเชิญทุกท่าน พบกับงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปี 2568 จ่านาฏจัดใหญ่จัดเต็ม ไลฟ์สดแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงอุทัยธานี ในวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม เวลา 1 ทุ่มตรง ทางช่องทาง YouTube ใครที่ได้มาชมไลฟ์นี้ คุณบูชาวัตถุมงคลกับจ่านาฏ ยอดครบ 3,000 ทุก 3,000 คุณจะได้รับ การลุ้นโชคใหญ่ มีรางวัลใหญ่ให้คุณไปลุ้นถึง 6 ล้านบาท ดวงใครจะดี ดวงใครจะได้ ขอกราบขอบารมี จ่าจะขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำจังหวัดตากให้กับท่าน นี่คือบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอกราบขอบารมีองค์พ่อช่วยเมตตาตัดอุปสรรคทั้งปวง ให้กับผู้ที่ถึงวาระ ใครที่ถึงวาระดวงโชคลาภเปิด ขอให้เขาได้ถูกรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา หากแม้นว่าเขาขาดเพียงนิดเดียว ก็ขอองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดเมตตาเสริมบารมี เสริมดวง เสริมโชคลาภให้เขาด้วยเถิด ขอให้เขาได้รับรางวัลใหญ่จากการสุ่มลอตเตอรี่ชุดนี้ ใครที่บูชานะครับครบ 3,000 ผมจัดให้ครับ คุณจะบูชากี่บาทก็ได้ และนี่ก็คือวัดชัยชนะสงคราม วัดคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดตากอีกหนึ่งที่ วันนี้จ่าจะมาขอพรให้กับทุกท่านที่ร่วมบูชาวัตถุมงคลในวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคมนี้ทางช่องทางไลฟ์สด YouTube เวลา 1 ทุ่มตรง ทุก 3,000 ท่านจะได้รับลุ้นรางวัลที่ 1 6 ล้านจำนวน 1 ใบ ท่าน บูชาได้ไม่จำกัด ท่านจะเอาไปทั้งเล่มจ่าก็จัดให้ น้อมกราบขอพรบารมีให้กับผู้ที่โชคดีในครั้งนี้ขอให้ได้ถูกรางวัลใหญ่ในชีวิตหากแม้นว่าเขาขาดเพียงนิดเดียวจะถึงวาระบุญที่เขาได้รับรางวัลใหญ่ ขอองค์หลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตาประทานพรประทานโชคลาภอันประเสริฐให้แก่เขาด้วยเถิด ใครรับชมไลฟ์นี้นะครับถือว่าโชคดีที่สุดแล้วนะครับในปีนี้เพราะว่าไม่เคยมีไลฟ์ไหนแจกเยอะเท่านี้ติดตามพบจ่านาฏทางช่องทาง YouTube ไลฟ์สดนะครับ